น้ำเปล่าดื่มแล้วดีแต่ถ้าเติม มะนาว ประโยชน์ก้าวกระโดดเท่าไหร่ น้ำเปล่าเป็นเครื่องดื่มพื้นฐานสำคัญสำหรับสุขภาพแต่คุณรู้ไหมว่าการเพิ่ม มะนาว ลงไปในน้ำเปล่าสามารถเพิ่มประโยชน์ต่อร่างกายได้หลายเท่า แพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากฮาร์วาร์ดเปิดเผยวิธีง่ายๆนี้ที่สามารถช่วยให้คุณดื่มน้ำมากขึ้นรักษาสุขภาพและยังช่วยเพิ่มพลังงานได้อีกด้วย แต่ทำไมต้องมะนาว คุณอาจจะถามเช่นนั้น ดร.ซอรับเซธี ซอราเซตี แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินอาหารอธิบายว่ามะนาวมีสารอาหารหลายชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย เช่นวิตามินซี ซึ่งช่วยเสริมภูมิคุ้มกันและสารต้านอนุมูลอิสระช่วยป้องกันเซลล์จากความเสียหายอีกทั้งมะนาวยังช่วยกระตุ้นการย่อยอาหารและเพิ่มการดูดซึมธาตุเหล็กอีกด้วย ประโยชน์ที่คุณได้จากการดื่มน้ำมะนาว เพิ่มการดื่มน้ำ ไฮเดรชั่นเซลมะนาวช่วยเพิ่มรสชาติให้น้ำเปล่าทำให้คุณอยากดื่มน้ำมากขึ้น ซึ่งสิ่งนี้สำคัญมากเพราะประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใหญ่ไม่ได้ดื่มน้ำให้เพียงพอ เสริมวิตามินซี มะนาวเป็นแหล่งวิตามินซีธรรมชาติที่ดีมะนาวหนึ่งผลมีวิตามินซีประมาณ สามสิบห้า มิลลิกรัมครอบคลุมถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการวิตามินซีรายวันของผู้ใหญ่ ช่วยย่อยอาหาร ความเป็นกรดอ่อนๆในมะนาวช่วยกระตุ้นน้ำย่อยและน้ำดีในกระเพาะอาหาร ทำให้กระบวนการย่อยอาหารดีขึ้น บรรเทาอาการหวัด การดื่มน้ำมะนาวอุ่นผสมน้ำผึ้งช่วยให้รู้สึกสบาย โดยเฉพาะเมื่อคุณมีอาการหวัดหรือไม่สบายตัว แต่ควรระวังอะไรบ้าง ดร.เซธี แนะนำให้ปล่อยให้น้ำร้อนเย็นลงก่อนเติมมะนาว เพราะวิตามินซีจะเริ่มเสื่อมสภาพหากน้ำร้อนเกิน เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส คำถามท้าทาย คุณคิดว่าการเติมผลไม้ชนิดอื่นๆ ลงในน้ำเปล่าจะมีประโยชน์เทียบเท่ากับมะนาวหรือไม่ ลองแชร์ความคิดเห็นของคุณกับเราในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้